ษาเกาหลีไหมฉันนำเหรอ
선수 직접이요. 약속.
สัญญา
도장. 도장을 찍으세요.
ประทับตาด้วยค่ะ
เราไปทำเรื่องหย่าแป๊บหนึ่งรอเราได้ไหม
ไม่ได้นะคะไม่ได้
ก็ได้ก็ได้
오케이.
โอเค
오케이.
อ่ะ กัปตันสาบานแล้ว เข้าที่คำถามแรกค่ะ วางมือลงค่ะกัปตัน
오케이.
เมื่อกัปตันวางมือลง ดิฉันขอกดเปิดเครื่อง จริงจังนะยะ ไฟหมุนติ้วติ้วถ้ามาตรงนี้แปลว่าโกหก ตรงนี้แปลว่านางพูดจริง คำถามแรก ไปค่ะ ยูชีจินเจอหมอคังครั้งแรกก็จีบเลย แล้วถ้า Song JoongKi เจอผู้หญิงที่ชอบ จะทำอย่างไร จะเลือกทำแบบยูชีจิน ใช่หรือไม่ yes or no
Yes.
เครื่องมันไปอยู่ใช่ไหม
지금 진행은 되고 있는 거죠? 거짓말 탐지기가.
เครื่องตายใส่ฉันเลย ฉันต้องกดไหม อีกทีนะคะ กัปตัน yes or no กัปตันโกหกอย่างไร ฉันเข้าใจแล้ว นางต้องทำตัวเป็นเจ้าชู้ขึ้นมา เพราะปิดบังความเป็นคนอ่อนโยนในใจลึกๆ ฉันเป็นชะนีที่มโนเหมือนกัน
No, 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 no.
อ่ะงั้นถ้าแปลว่าถ้าเจอผู้หญิงที่ชอบจริงๆ
No.
จะจีบเลยใช่ไหมที่รัก
어. 네, yes. Yes.
โอเคตามนั้นไม่ถามต่อ The next question อ่ะ อีกเครื่องนี้ดูดกัปตันฉันอีก ไฟดูดกัปตันค่ะ คำถามที่สองค่ะ
오케이.
จุงกิเป็นผู้ชายอ่อนไหวง่ายเห็นไหมใช่หรือไม่ คุณเคยแอบร้องไห้บ่อยๆ ใช่หรือไม่ ไปค่ะ Yes or no?
Yes, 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 yes.
Yes. สามีเป็นคนอ่อนโยน ฉันเปิดเรียกว่าสามีออกมาถูกไหม Lie.
사실 방금 이렇게 찌릿했는데 참았어요.
จริงๆไม่อยากจะให้แฟนๆเห็นว่าโกหกกันนะคะ ก็เลยเมื่อกี้จี๊ดมากเลยนะคะ แต่ทนไม่เพื่อที่จะไม่ให้แฟนคลับเห็นว่ามันโกหกนะคะ
이거 기계가 잘못된 것 같아 요.
อะไรนะคะอะไรนะคะ
แต่ว่าช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมคะว่าเครื่องมันเสียหรือเปล่า
เดี๋ยวเช็คให้บอกเขาว่าฉันเป็นช่างสาวด้วย
어.
ฉันเป็นเยช่างสาว
오 케이.
เสียงเหมือนซักผ้าเหมือนกันเนาะ
어우 씨.
โกหกอีกแล้ว you lie again จริงๆแล้วเป็นคนอ่อนไหวหรือเปล่า
어? 어, 가끔 우는 편이에요. 예.
ก็ร้องไห้บ่อยเหมือนกันนะคะ
마지막 촬영, 그 태양의 후예 마지막 촬영이 끝나고 집에 가서 좀 혼자 울긴 했어요.
เพราะว่าหลังจากที่ถ่ายทำตอนสุดท้ายนะตอนจบ
네.
ค่ะ
อวสานของละครเรื่อง
아쉬워 서.
Descendant of the Sun แล้วเนี่ยกลับบ้านไปแอบร้องไห้เหมือนกัน เพราะว่าเสียดายว่ามันจบอวสาน
Yes or no?
좀 아직 좀 쑥스러워서 No.
เพราะว่าตอบว่า no ก่อนละกัน เพราะว่ายังเขินอยู่ยังรับไม่ได้
No ไปดูกันว่านางรู้หรือไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ เครื่องซักผ้าของฉันกำลังทำการหมุนติ้วติ้ว
Yes, yes, yes.
เฮ้ยเครื่องนี้ถูกต้อง นางรู้มาตลอด ว่านางคือสามีของพวกเรา
จุงกีแอบถามมานะคะว่าทีมงานตั้งใจแกล้งหรือเปล่าคะเนี่ย
มันเจ็บใช่ไหม เออทางทีมงานตั้งใจแกล้งหรือเปล่าโถอยากจะโดนมือก็กลัวแฟนคลับด่า ไปคำถามต่อไปนะคะ
아, 네.
ไปดู yes or no ข้อต่อไปค่ะ คุณคิดว่า